ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้ลุงก็มีเกมใหม่จะมาแนะนำให้หลายๆคนได้รู้จักกันนะครับ เกมนี้มีชื่อว่า Tales of Gaia นั่นเองนะครับ เป็นเกมแนว เอ็ม เอ็ม โอ นะครับ มีระบบ Auto Quest ต่างๆนะครับ รวมไปถึงระบบบอทออฟไลน์ให้เราด้วยนะครับ ตัวเกมก็จะมีระบบของค่าพลังแล้วก็ วี ไอ พี เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในหน้าเลือกตัวละครกันเลยดีกว่าว่าเขาจะมีให้เราเลือกกี่สายอาชีพให้เราเลือกเล่นกันบ้างนะครับ เอาละครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่หน้าสร้างตัวละครหรือว่าเลือกสายอาชีพกันแล้วนะครับ ตัวเกมตอนนี้เปิดให้เราเลือกเล่นอยู่ สาม สายอาชีพด้วยกันนะครับ ก็จะมีอาชีพแรก Devil Sword นะครับ จะเป็นสายแท้งของทีมนั่นเองนะครับ เพราะว่ามีค่า Defense ที่สูง แล้วก็ค่าควบคุมที่สูงนะครับ การโจมตีของอาชีพนี้จะเป็นการโจมตีแบบระยะประชิดนั่นเองนะครับ มาถึงอาชีพที่สองนะครับ Dragon Knight Dragon Knight เนี่ยจะเป็นสายที่มีความสมดุลรอบด้านเลยนะครับ เพราะว่าค่า status ของเขาเนี่ยไม่เด่นไปด้านใดด้านหนึ่งนะครับอาชีพที่สามนะครับ เป็นอาชีพเดียวที่มีการโจมตีระยะไกลนะครับ แล้วก็มีการทำ damage ที่สูงนะครับ รวมไปถึงการติด critical ที่สูงนะครับ เพราะว่าค่า status ของเขาจะเน้นไปที่ค่า Attack แล้วก็ค่า Critical เป็นหลักนั่นเองนะครับ ตัวเกมนะครับจะไม่สามารถปรับแต่งตัวละครได้นะครับ ตัวละครจะ fix เพศไว้เนาะ สายอาชีพนี้นะครับจะเป็นสายอาชีพเดียวที่เป็นตัวละครผู้หญิงนั่นเองนะครับ เราสามารถตั้งชื่อได้นะครับ เป็นภาษาไทยได้แบบนี้เลยเนาะ ถ้าคิดไม่ออกก็กดลูกเต๋าตรงนี้ได้นะครับ แล้วตอนนี้เราก็ได้เข้ามาอยู่ภายในตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชม ทางด้านซ้ายนี่ก็จะเป็น quest หลัก quest รองหรือว่า quest ต่างๆนะครับ ที่ระบบเขาขึ้นไว้ให้เราเนาะ เราสามารถกดปุ๊บนะครับ กดไปได้เลย ระบบเขาจะพาเราไปทันทีเลยนะครับ นี่อย่างเช่นตอนนี้นะครับ จะมี quest อะไรบ้าง เราสามารถกดคลิกดูได้ตรงนี้นะครับ มาเลือกทำกันดูได้เนาะส่วนฟังก์ชันนะครับ บอกเลยว่าเต็มหน้าจอเลยท่านผู้ชมรกมากนะครับ ฟังก์ชันต่างๆพวกนี้นะครับ จะเปิดขึ้นตามลำดับเลเวลของตัวละครของเราเนาะ เมื่อตัวละครเราเลเวลถึงตามที่เขากำหนด ฟังก์ชันต่างๆ พวกนี้ทางด้านบนเนี่ยจะเปิดให้เราโดยอัตโนมัตินะครับ ระบบของเกมก็จะมีการฝึกฝนหรือว่า quest รายวันให้เราทำอยู่เนาะ เราอยากรู้ว่าด่านไหนให้ อี เอ็กซ์ พี เราเยอะนะครับ หรือว่าลงด่านไหนแล้วได้ อี เอ็กซ์ พี นะครับ เราสามารถกดติ๊กตรงนี้ได้หรือว่าด่านไหน drop อุปกรณ์เราก็กดเลือกติ๊กตรงนี้ได้นะครับ รวมไปถึงโกแล้วก็ item ต่างๆนะครับ แล้วก็ยังมีกิจกรรมจำกัดเวลาไว้ด้วยนะครับ เขาจะมีเวลาเปิดไว้เนาะ ว่ากิจกรรมไหนจะเปิดเวลาเท่าไหร่นะครับ ถึงเท่าไหร่เนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้มาเลือกดูกันได้นะครับ แล้วก็จะมีระบบ dungeon boss ด้วยนะครับ นี่บอสแต่ละตัวก็จะ drop ของต่างกันไปนะครับ ระดับสีระดับขั้นของอุปกรณ์ก็จะต่างกันไปนะครับ นี่ เหมือนกันเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นการล่าบอสรางวัลชั้นเลิศอะไรแบบนี้ บอสพวกนี้ก็จะมีระดับความโหดที่ยากขึ้นนะครับ บอกเลยว่าโหดมากๆท่านผู้ชม ระบบที่อยากจะแนะนำอีกอย่างหนึ่งก็คือการซื้อขายนะครับ หรือว่าการประมูลเนาะก็จะมีประมูลกิลนะครับ ซื้อขายภายในกิลนั่นเอง แล้วก็ประมูลโลกให้กับคนทั่วไปนะครับ ประมูลข้ามเซิร์ฟก็มีเหมือนกันเนาะ ตลาดซื้อขายก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ จะมีอุปกรณ์ต่างๆ ไอเทมต่างๆ มาให้เราได้เลือกซื้อกันนะครับ เป็นแบบนี้เลย นี่ อันนี้ยังเป็นศูนย์อยู่เพราะว่ายังไม่มีใครขายอะไรเลยนะครับ นี่จะเป็นประมาณนี้ที่มีขายอยู่เนาะ สำหรับการวางขายเราก็สามารถวางขายอุปกรณ์หรือว่าไอเทมที่เรามีอยู่ได้นะครับ นี่แบบนี้เลยลุงของวางขายไปก่อนปุ๊บราคาสี่เพชรเอาขายไปท่านผู้ชม คงจะขายไม่ออกแน่ๆนะครับ เพราะว่าเป็นอุปกรณ์ขั้นแรกๆนะครับ มีดาวเดียวเท่านั้นเอง หลายๆคนคงไม่เลือกซื้อนะครับ แต่ก็วางขายไว้ก่อนเนาะไม่เป็นไร วางขายเล่นๆไปนะครับเผื่อฟลุกออก แล้วก็จะมีฟังก์ชันต่างๆ อีกมากมายเลยนะครับท่านผู้ชมลองมาศึกษากันดูเนาะถ้าเกิดว่าใครสนใจโหลดเกมนี้มาลองเล่นกันดูนะครับ เรามาดูที่ระบบอื่นๆกันบ้างนะครับ ก็จะมีระบบคู่หูนะครับท่านผู้ชม จะเป็นคู่หูตัวแรกเลยที่ระบบแจกให้เรามานะครับ แล้วเมื่อลุงอัพดาวของเขาอัพขั้นของเขาจนผ่านเงื่อนไขแล้ว ลุงก็เลยได้คู่หูตัวนี้มาใช้งานนะครับ ส่วนสัตว์ขี่ก็มีเหมือนกันนะครับ เหมือนกันเลยการอัพดาวการอัพขั้นให้ถึงนะครับ ขั้นต่อไปลุงจะได้เจ้าหมาน้อยตัวนี้มานะครับ ส่วนของขวัญ login นะครับ อันนี้จะเป็นการ login เจ็ดวันนะครับ วันที่สองเนี่ยจะได้เจ้ากระต่ายปุกปุยตัวนี้มาเป็นของรางวัลนั่นเองนะครับ วันนี้เป็นวันแรกลุงรับของมาแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ วันที่สองจะได้เจ้ากระต่ายเนาะ นี่นะครับ ระบบแฟชั่นต่างๆ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็จะมีเสื้อผ้าหน้าผมประมาณนี้เลย เราสามารถเลือกดูได้นะครับ แฟชั่นแต่ละอันก็จะมีความสวยความเท่ต่างกันไปนะครับ นี่ประมาณนี้เลย นี่ นี่ลุงชอบอันนี้มากที่สุดแล้วเจ้ากระทะไข่ดาวนะครับรวมไปถึงเสื้อตัวนี้ด้วยนะครับ นี่เป็นไงเสื้อกัปตันแจ็คสเปโร่ถืออาวุธเป็นกระทะไข่ดาวโคลิคิงนะครับ <laughs> รองเท้านะครับ หรือว่ารอยเท้านะครับเขาจะเป็นเอฟเฟกต์ใต้เท้านะครับ ขณะที่เราเคลื่อนที่เนาะจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ นี่ประมาณนี้ ส่วนหมวกจะมีอยู่สองใบก็คือหมวกไก่งงตัวนี้ลุงเหลือเขาเรียกว่าไอ้ลูกเจี๊ยบงงแล้วกันเนาะแล้วก็เป็ดน้อยเทอร์โบตัวนี้นะครับ จะเป็นประมาณนี้เลย ส่วนระบบแต่งงานอันนี้เราก็ต้องทำตามเงื่อนไขของเขาให้ครบนะครับ เราถึงจะแต่งงานได้เนาะอันนี้แหวนแต่งงานจะเปิดฟังก์ชันเมื่อเลเวลหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับ ในช่วงแรกๆเราก็หาเพื่อนหรือว่าหาคู่ไปก่อนนะครับ สะสมแต้มความค่านิยม หรือว่าค่าความสนิทไปก่อนในช่วงแรกๆนะครับ ระบบภายในตัวเกมก็จะมีประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมก็ลองมาศึกษากันดูนะครับ ระบบมันเยอะมากจริงๆท่านผู้ชม เดี๋ยวเราลองไปโจมตีอัตโนมัติให้ท่านผู้ชมดูสักนิดนึงว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ นี่ขอขึ้นสัตว์ขี่ไปก่อนเลยดูโจมตีก่อนเลยอัตโนมัตินะครับ นี่ ลักษณะเอฟเฟกต์การใช้ skill ต่างๆนะครับ ก็ถือว่าอลังการงานสร้างอยู่พอสมควรเนาะก็ถือว่าน่าเล่นอยู่นะครับ ลุงใช้เวลาเล่นไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงนะครับ ก็ปามาถึงเลเวลหนึ่งร้อยห้าสิบหกแล้วนะครับ ถือว่าไวมากๆอยู่เหมือนกันนะครับ นี่เป็นไง นี่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะครับนี่เขาบอกไว้ว่าลุงจะต้องเลเวลหนึ่งร้อยหกสิบก่อนนะครับถึงจะทำ quest ต่อไปได้นะครับถ้าเป็น quest หลักเนาะตอนนี้ลุงก็ต้องมาไล่ทำกิจกรรมต่างๆหรือว่าการฝึกฝนใน dungeon ต่างๆเพราะว่าบางอันเนี่ยลุงยังลงไม่ครบเลยนะครับประมาณนี้เลย แล้วเราก็มาดูที่เมนูการตั้งค่าของเกมนี้นิดนึงนะครับเราสามารถปรับภาพเป็น ทรี ดี หรือว่า สองจุดห้า ดี ก็ได้นะครับรวมไปถึงการตั้งค่าบล็อกต่างๆปิดกั้นปีกคนอื่นหรือว่าผู้เล่นคนอื่นได้อะไรประมาณนี้ ลองมาตั้งค่ากันดูถ้าเกิดว่าใครแหลกใครกระตุกนะครับรวมไปถึงการตั้งค่าบอทการใช้อุปกรณ์การใช้ skill นะครับหรือว่าการเก็บอุปกรณ์อะไรแบบนี้นะครับนี่ประมาณนี้เลยลองมาดูแล้วก็รวมไปถึงนะครับเวลาของการบอทออฟไลน์ก็จะอยู่ตรงนี้ด้วยนะท่านผู้ชมนี่เห็นไหมการตั้งค่าบอทนะครับถ้าเกิดว่าเรามีตั๋วบอทพวกนี้เราก็กดใช้ได้เลยนะครับก็จะเพิ่มเวลาบอทให้เราเนาะ นี่เราก็กดไปเป็นยี่สิบชั่วโมงแล้วถ้าเกิดว่าบัตรเราหมดเรากดซื้อตรงนี้ได้เลยนะครับเขาจะใช้เพชรล็อกซื้อหนึ่งชิ้น ต่อยี่สิบห้าเพชรล็อกนะครับเราสามารถซื้อได้นะ เอาละครับท่านผู้ชมลุงก็ได้มาแนะนำเกมประมาณนี้เนาะคร่าวๆนะครับเผื่อว่าใครสนใจอยากจะลองโหลดมาเล่นกันก็สามารถโหลดได้ที่ Play Store ของไทยเลยนะครับมีให้โหลดแล้ววันนี้นะครับลองโหลดมาเล่นกันดูได้นะครับถูกใจหรือไม่ถูกใจค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับคลิปนี้ลุงก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับถ้าชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ลุงด้วยนะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย